สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ตู้เก็บปืนรุ่น หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตอนเราได้มาเราจะได้ถุงตัวนี้มานะครับ ให้เราหาตัวกุญแจมาก่อน กุญแจจะอยู่ในนี้นะครับ กุญแจมีลักษณะแบบนี้ เป็นกุญแจแบบนี้นะ และให้เราทำการเปิดโดยการใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดหักลง แล้วคุณจะสามารถเปิดได้แบบนี้เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูวิธีการใส่ถ่านกันครับ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการดึงสลักตรงนี้ลงนี่ตรงนี้นะ มันจะมีสลักเกลียวอยู่นะ ให้เรากดลงแบบนี้ เปิดออกมา แล้วเราก็ใส่ถ่านที่แถมให้กับตัวกล่อง ถ่านมีทั้งหมดสี่ก้อนนะครับทุกคน แบบนี้ถือเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการใส่ถ่านตัวตู้เซฟนะครับ และผมจะบอก option หนึ่งคือตรงนี้ครับ ตัวนี้ปุ่มเนี้ยสำคัญมาก เดี๋ยวเราจะมาใช้กัน ปุ่มนี้ผมจะเรียกว่าปุ่มเขียวนะครับ โอเค ดูหน้าตู้ได้เลยครับ และเมื่อทุกคนใส่แบตในตู้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเซตรหัสระบบกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ มันจะเป็นระบบเซตโรงงานนะครับ รหัสที่ใช้ก็คือ หนึ่งถึงหก แบบนี้เลย กดไป แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนรหัสผ่านแบบนี้กันนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราเปิดตู้ค้างไว้แบบนี้นิดนึง และปุ่มเขียวที่ผมบอกไปตอนแรก เดี๋ยวเราจะมากดกันนะครับ อ่า เรามาดูตอนแรก ให้เรากดศูนย์ศูนย์ ตึ๊บตึ๊บ และกดปุ่มเขียวข้างใน มันจะเข้าสู่การตั้งรหัสผ่าน เดี๋ยวผมจะตั้งรหัสผ่านให้ดูนะครับ ศูนย์ แล้วกดอันนี้ กดสี่เหลี่ยมเพื่อเป็นการยืนยัน อ่า อันนี้คือเราเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่รหัสผ่านที่ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เวลากดเปิดหน้าจอนะครับ ให้ให้ทัชเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะติดขึ้นเองนะครับ รหัสที่ผมใส่ก็คือ อ่า อันนี้คือการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อไปก็คือวิธีการใส่สแกนลายนิ้วมือเพิ่มนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มเขียวที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะ มันจะขึ้นแบบนี้ เราสามารถสแกนนิ้วได้เลย นิ้วไหนก็ได้ครับ แบบนี้ สแกนไปทั้งหมด สี่ครั้ง แบบนี้ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาสแกนนิ้วให้ดูครับ แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะลองนิ้วอื่นให้ทุกคนดูนะว่ามันจะใส่ไม่ได้แล้ว อ่า แบบนี้คือไม่ได้ วิธีการใส่ได้ก็คือนิ้วที่เราสแกนไป แบบนี้ เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ถ้าทุกคนอยากจะแก้รหัสผ่าน แค่คุณเปิดตู้ แล้วกดศูนย์ศูนย์ กดตัวนี้ กดปุ่มเขียวข้างหลัง แก้รหัสผ่านได้เลย เหมือนผมจะกลับรีไปเซตรหัสผ่านเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือการแก้ไขรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้เราอันเนี้ยเอาไว้ฉุกเฉินครับกุญแจตัวนี้ เวลาเราใช้เราก็กดรหัสผ่านที่เราตั้งได้เลย เราก็เปิดตู้ได้เลยครับ แบบนี้ ทั้งหมดมีเท่านี้ครับ ลูกค้าตู้นี้บอกเลยว่าเก็บปืนได้จุกๆ และสามารถเก็บซองกระสุนปืนได้หมดเลย โชคดีครับผม